ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
พี่เช็คคนค้นคนปลุกใส่เสื้อขาวต้านบ่อนทั่วประเทศ ขณะชาวร้อยเอ็ดนักเศรษฐศาสตร์ ลุกฮือชุมนุมใหญ่ทั้งจังหวัด คนไทยเริ่มตบเท้ากันออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนค่ะว่าไม่เอากาสิโน ล่าสุดพี่เช็คพิธีกรชื่อดังจากรายการคนค้นคนก็ออกมาเคลื่อนไหวเดือดต่อเนื่องค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะนำมาสู่เสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวางนะคะ นั่นก็คือที่ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรือกาสิโนถูกกฎหมายค่ะ ล่าสุดทางด้านของนายสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิหรือพี่เช็คค่ะ พิธีกรภาคสนามของรายการคนค้นคน และผู้บริหารบริษัททีวีบุรพาได้ออกตัวชัดเจนค่ะว่าไม่เอากาสิโน โดยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลายครั้งค่ะ บอกว่าท่านอยากจะให้ลูกหลานท่านอยู่ในสังคมแบบไหน ท่านคิดว่าบ่อนจะให้สังคมแบบไหนกับลูกหลานท่าน นอกจากนี้ยังโพสต์ต่ออีกค่ะ บอกว่าเริ่มใส่เสื้อขาวออกจากบ้านต้านบ่อน และก่อนหน้านี้ก็มีที่โพสต์ค่ะว่าไม่ว่าเองจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ถ้าเองเงียบเป็นเป่าศาสตร์กับเรื่องบ่อน ถือว่าเองอยู่ฝ่ายอธรรม ทั้งหมดนี้นะคะก็ถูกโพสต์อย่างต่อเนื่องค่ะในวันที่ หก และก็ เจ็ด เมษายน หกแปด แสดงให้เห็นจุดยืนชัดเจนของพิธีกรชื่อดังค่ะ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ฝั่งชาวร้อยเอ็ดค่ะ ก็ถือว่าเป็นฐานใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ก็ได้รวมพลังค้านคาสิโนเตรียมยื่นแถลงการถึงผู้ว่า เก้า เมษายน โดยมีรายละเอียดบอกว่ากลุ่มชาวร้อยเอ็ดนำโดยนักกฎหมายและผู้มีชื่อเสียง เตรียมยื่นแถลงการพร้อมรายชื่อผู้คัดค้านโครงการก่อสร้างคาสิโนในจังหวัด ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่ เก้า เมษายนนี้เวลา สิบ นาฬิกา กลุ่มชาวร้อยเอ็ดแสดงพลังคัดค้านโครงการก่อสร้างคาสิโนในพื้นที่จังหวัดได้เตรียมยื่นแถลงการพร้อมรายชื่อผู้ร่วมลงนามคัดค้านต่อผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในวันพุธที่ เก้า เมษายน ณ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด การรวมตัวกันในครั้งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายภาคส่วนในจังหวัด รวมถึงผู้มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ อาทิ ทนายเอกณรงค์นาทองคำ นักกฎหมายชื่อดังในพื้นที่ ทนายณภาพร พวงช้อย ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านของการช่วยเหลือประชาชนด้านกฎหมาย พันตำรวจเอกปิติพัฒน์ทวัฒวิเชียร นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และนางมยุรี โอวาทการ นักธุรกิจและบุคคลที่มีบทบาทในสังคมร้อยเอ็ดค่ะ แล้วทั้งหมดก็ร่วมลงชื่อคัดค้านและแสดงเจตจำนงที่จะเข้าร่วมยื่นแถลงการในวันดังกล่าวค่ะ ผู้ร่วมคัดค้านก็เชิญชวนประชาชนชาวร้อยเอ็ดนะคะ ที่เห็นด้วยกับจุดยืนดังกล่าวให้ร่วมมาสนับสนุนลงชื่อกันเพิ่มเติม แล้วก็ร่วมเดินทางไปยื่นแถลงการต่อผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังและความต้องการของคนในพื้นที่ ที่ไม่ต้องการให้มีคาสิโนเกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ด เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตสังคม และก็วัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีทางด้านของกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมที่เป็นกลุ่มเศรษฐศาสตร์อิสระค่ะ ที่เคยออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นเชิงสังคมเศรษฐศาสตร์หลายครั้งด้วยกันนะคะ เช่นก่อนหน้านี้นะคะก็มีการล่ารายชื่อนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ เพื่อคัดค้านการที่ฝ่ายการเมือง ส่งชื่อนายกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกและอดีตทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ไปเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วล่าสุดค่ะนายวิชาญฤทธิ์วิชัยตัวแทนกลุ่มเผยแพร่จดหมายปิดผนึกกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรลงวันที่ หก เมษายน หกแปด ค่ะ มีเนื้อหาระบุว่าเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนเป็นส่วนประกอบสำคัญและได้เลื่อนขึ้นพิจารณาเป็นการด่วนในวันที่ เก้า เมษายนนี้กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างละเอียดและมีมติค้านร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยเหตุผลสำคัญก็คือ หนึ่ง การละเมิดหลักสัญญาประชาคมด้วยเหตุว่าพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลปัจจุบันไม่มีพรรคใดหาเสียงต่อประชาชนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าจะให้มีบ่อนพนันถูกกฎหมายจึงเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตที่ประชาชนมอบให้แม้ประชาชนจะมอบให้แล้วก็ไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ สอง ผลกระทบทางเศรษฐกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนเป็นหลักอาจจะไม่สามารถสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจได้จริงตามที่กล่าวอ้างเพราะการพนันไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มขึ้นของรายได้ประชาชาติเป็นเพียงการโอนย้ายเงินจากฝ่ายหนึ่งไปยังอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ก่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการใดๆในทางกลับกันอาจจะส่งผลกระทบต่อสังคมและก่อให้เกิดต้นทุนสาธารณะที่สังคมโดยรวมต้องมาแบกรับจึงไม่ก่อให้เกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริงข้อ สาม ขาดธรรมาภิบาลร่างพระราชบัญญัตินี้ให้อำนาจแก่คณะกรรมการนโยบายและคณะรัฐมนตรีอย่างล้นเกินขาดการแบ่งแยกอำนาจเพื่อการตรวจสอบและถ่วงดุลเสมือนกับการให้เช็คเปล่ากับฝ่ายบริหารสามารถแสวงประโยชน์อย่างไรก็ได้ สี่ ความเสี่ยงต่อการฟอกเงินและอาชญากรรม กาสิโนสามารถถูกใช้ไปเป็นช่องทางการฟอกเงินของธุรกิจผิดกฎหมาย อาชญากรรมรวมถึงข้าราชการและนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน หากพื้นฐานของประเทศนั้นไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่ดีพอ มีการทุจริตคอร์รัปชันสูง รวมถึงมีกฎหมายที่มีช่องโหว่ ข้อ ห้า การไม่ฟังเสียงคัดค้านของประชาชน ปัจจุบันปรากฏเสียงคัดค้านจากทุกภาคส่วนของสังคมทั้งองค์กรศาสนาแพทย์และบุคลากรทางสาธารณสุข นักวิชาชีพ และกลุ่มมวลชนต่างๆ การเร่งผ่านกฎหมายโดยไม่ฟังเสียงค้านของประชาชนอาจจะนำไปสู่การจุดชนวนความขัดแย้งทางสังคม ซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งไม่เป็นที่คนไทยส่วนใหญ่ปรารถนาจะให้เกิดขึ้นอีก หก การเคารพมติมหาชน หากรัฐบาลเชื่อมั่นในนโยบายนี้ว่าจะสามารถใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และพร้อมจะชี้แจงเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อประชาชน รัฐบาลสมควรจะจัดทำประชามติ เพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมขอเรียกร้องต่อประธานรัฐสภา โปรดยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาว และขอเรียกร้องต่อพรรคการเมืองทุกพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านให้ใช้มโนสำนึกตัดสินใจอย่างอิสระ ปราศจากการถูกครอบงำใดๆ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมเป็นสำคัญ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ